ค่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ปั่งได้ของขวัญได้ของฝากจาก เมืองตากนะจ๊ะ จากหลานสาว แสงจันทร์สุริยวงศ์ส่งตรงนางสมบูรณ์ยีหอม เรามาดูนะคะว่าข้างในมันเป็นอะไร มาแกะดูก่อนนะคะ เพราะว่าแม่ปั่งอยากได้นั่นน่ะพริกลาบเหนือน่ะ คุยกันอยู่เดี๋ยวจะได้ส่งปลาร้าไปให้หลาน ตอนนี้ของหลานมาถึงแล้ว อุ้ย
ถ้าสอบไม่ผ่านคือไม่ได้ขึ้น ก็คนเข้าเยอะ
เว้ยไม่ใช่
หมายถึงไม่ได้เข้า
เต็งเด้งเต็งเด้งเต็งเด้งเต็งโอ้มีฮอตข้าวแคบ มาแล้วมาแล้วข้าวแคบ นี่ข้าวแคบเมืองเหนือนะคะนี่ยำอร่อยนะเนี่ย เนี่ย ภาษาเหนือเขาเรียกข้าวแคบ มายำใส่ใบมะขามอร่อยมากเลยแหละ นี่จ้า
หนูก็ว่าหนู
อุ้ยไม่ได้กินนานนะเนี่ย
หามานานมากๆ
30กว่าปีแล้วเนี่ยตั้งแต่ไปอยู่เหนือมา นี่ ข้าวแคบนะจ๊ะข้าวแคบเมียงเหนือนี่ <laughs> เขาเรียกข้าวเกรียบดำเหรอ
ประมาณ
นี่คนสวย รัวได้แล้วนะของฝาก โอ้นี่ไส้เมี่ยงเนี่ยไส้เมี่ยงเมืองเหนือเนี่ย เนี่ยนะคะ ไส้เมี่ยงเมืองเหนือเนี่ยอร่อย ของพวกนี้ไม่ได้กินมา30 กว่าปีละ หลานสาวส่งมาให้ อู้ อร่อยแน่ๆเลย
ยังค่ะมันต้องเข้าไปดูในเกม
นี่จ้านี่จ้า แล้วมีอะไรอีกคะ
ใช่ค่ะ
โอ้มีไส้เมี่ยงสองอย่างนี่หว่า ไส้เมี่ยงมีสองอย่างเลยอ่ะ นี่ไส้เมี่ยงเหรียญทองสูตรดั้งเดิม ของเมืองตาก นี่คือชาวบ้านเขาทำเองเลยนะคะ สมัยก่อนเขาจะเป็นห่อเล็กๆๆๆๆใส่ใบตองอ่ะตัวนี้อะไรจ้า
ว่าจะไปพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้
นี่ ไอ้นี่สงสัยพริกลาบ นะเดี๋ยวจะแกะให้ดูแต่ไอ้นี่อีหยังเจ้าโอ้ไอ้นี่เมี่ยง <laughs> เดี๋ยว ดูก่อน แกะมือเดียวจะช้าหน่อย โอ้โห นี่พริกลาบเหนือ ลาบหมูลาบเนื้อลาบอะไรก็ช่างเถอะเนี่ยลาบ เขาตำเขาโขกเองด้วยมือด้วยนะคะเนี่ยอร่อยนะแบบเนี้ย ทำเองกับมือเลย แล้วก็เมี่ยงจะเมี่ยงพวกนี้ต้องคนเหนือกิน เขาจะกินกับไส้ พวกเนี้ย ก่อนที่เขาจะกินเขาจะเอาแกะออกมาเป็นใบเป็นใบ แกะออกมาก่อน แล้วก็ เขาจะมาใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชู ถึงจะมากินกับพวกนี้ได้ นะคะ ปานนะรัวได้แล้วนะ ไส้เมี่ยง ข้าวแคบ แล้วก็พริกลาบ แล้วก็เมี่ยงนะจ๊ะ วันนี้เป็นวันดีที่สุดเลยใกล้จะสงกรานต์ได้ของฝากจากเมืองเหนือ นะคะ เดี๋ยวจะเอาผสมกิน นะจ๊ะ
เราไปจากบ้านไม่ได้เฮ็ดหยังบาดนี้
แกะใบเมี่ยงก่อน พอแกะเสร็จเราจะต้องใส่เนี่ยน้ำส้มสายชูกับน้ำตาล ขยำ แล้วก็มาห่อกับเมี่ยงโอ้ใบใหญ่ว่ะเมื่อก่อนใบไม่ใหญ่อย่างนี้นะ สมัย30 กว่าปีอ่ะเดี๋ยวนี้มันวิวัฒนาการเนาะ
โอ้30 กว่าปี
30 กว่าปีจริงๆ30 40 ปีอ่ะ40 ปีซะ เพราะว่า ไปอยู่ตั้งแต่ป้าโอเล็กๆ ท้องป้าโอมาจากที่นั่นแหละ แล้วก็กลับไปอยู่อีกทีหนึ่งป้าโอก็ยังไม่โตนะ
อร่อยไหม
มันถ้าคนอีสานเราก็กินไม่เป็นแล้วไปหัดกินเอานะเนี่ย
สำหรับแม่แม่ว่าอร่อยไหม
ถ้าใส่ไส้มันก็อร่อย เนี่ย ชาวเหนือเขาจะเอาใส่กับเกลือเม็ด เขาจะอมตุยทั้งวันเนี่ยเขาไม่กินหมากแต่ว่าเขากินเมี่ยง บ้านเรากินหมาก มาตลาดในตากเมื่อไหร่เนี่ยก็มาซื้อที่นี่แหละเมื่อก่อนเขาจะเอา ใบสะแบงอ่ะบ้านเราเรียกใบสะแบง ห่อ เราวันนี้เราสาธิตไม่เยอะนะ เพราะว่ายังไงเราก็กินไม่หมด เอาไว้กินนานๆเราใส่ตู้เย็นไว้
กินได้นานเหรอ
เอาไว้ได้นานเนี่ยเมี่ยงอ่ะ เก็บไว้เป็นปีได้เอาไว้ในตู้เย็นเลยใส่ตลับใส่อะไรเข้าไว้ ถึงไม่ใส่ตลับก็ไม่เสียเพราะเขาหมักมาแล้วเรียบร้อย เมื่อก่อนไม่ได้ก้อนใหญ่กว่านี้นะ ก้อนเล็กกว่านี้นะ ก้อนเมี่ยงอ่ะ ดูเนี่ยเห็นไหม เราไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะเพราะว่าล้างแล้วสะอาดแล้วเรียบร้อย เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอ่อนๆอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะกินอร่อย แก่อย่างเงี้ยไม่รู้ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า อะไรละคุณแมว คุณแมวกินคุณเมี่ยงไหม หืม กินไหมนะเมี่ยงเนี่ย มันจะเป็นก้อนเนี่ยเห็นไหม ก้อนเนี่ยเขาจะมัดมาเลย เนี่ยแค่เอาออกนิดเดียวยังได้ตั้งขนาดนั้นน่ะเนี่ยชอบกินอ่อนๆอย่างเงี้ย ครับชอบกิน ถ้าคนเหนือเนี่ยโอ้ยเนี่ยใบอ่อนๆเนี่ยอร่อย แต่มันมาเสียเวลาที่เรา นั่งดึงโอ้ย ดูนี่ตอกเขาเนี่ยเห็นไหม เมื่อก่อนไม่ได้ก้อนใหญ่อย่างนี้นะก้อน สมัยก่อนเนาะสมัยก่อนกับสมัยนี้มันไม่เหมือนกันอันนี้เราก็เก็บไว้ เอาเข้าไว้ในตู้เย็นไว้ กินนานๆได้เดี๋ยว แกะพวกนี้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยขยำ ใส่น้ำส้มสายชู นี่นะเคยกินแบบนี้นะ นี่แหละ อาเซบอาเซบ คั้นให้เข้ากันแล้วขยายออก ชิมก่อนนะ
เป็นไง ฮะ
คนอีสานไม่อยากเลยแหละ แต่ว่าคนเหนือเขากิน กินเมียงเหนือเด้อพี่น้อง เวลากินน่ะเขาจะหนักไส้นะเขาไม่ได้หนักใบเมี่ยงนะ ที่จริงเขาหมักไว้นานนะ หมักใส่น้ำตาลใส่น้ำส้มสายชูเนี่ย ไม่ใช่หมักเลยกินเลยนะ ชิมใหม่ ชิมใหม่ชิมใหม่ เพราะว่ามันจะออกรสเฝื่อนๆ โอเค เดี๋ยวไปล้างมือใหม่ก่อน
อันนี้คืออย่างนี้
ใส่เมี่ยงแบบ ไอเนี้ย กองทองไส้เมี่ยงสมุนไพรตัวเนี้ย เทก่อนเทก่อน เดี๋ยวเราจะอ้าวหกเลย มันสองมัน
นี่คืออีกอันหนึ่ง
นี่มันสองแบบนะ อันนี้มันไส้เมี่ยงสำหรับเดิมแบบเดิมๆ
ต้นตำรับ กับเมี่ยงสมุนไพร
โอ้ บางห่อก็เล็กบางห่อก็ใหญ่ เดี๋ยวเราจะชิมให้ดู แต่ละห่อไม่เยอะนะ อันนี้มันจะเป็นอันนี้มะพร้าว กับ เมื่อก่อน สมุนไพรไม่มีนะ มีแต่แบบเนี้ย นี่ เมี่ยงเมืองเหนือเจ้า
ชิมชิม
จะลองชิมแล้วนะเจ้า นี่คือเราผสมแล้วนะผสมน้ำตาลผสม อะไรล่ะพูดผิดแก ผสมน้ำตาลผสม น้ำส้มสายชู แล้วนะคะ นี่เราจะมาใส่เป็นเมี่ยงแล้วเนี่ยเขาจะห่อแบบเนี้ย เราจะชิมแบบไหนก่อน
สมุนไพรไหม
เอาสมุนไพรเนาะเอามือหยิบเลยเนาะ
อืม
ยังไงก็มือเราเนาะ คือไงแท้จะกินลงบ่จะกินได้บ่
อุ๊ย
หนึ่งสองสาม <laughs> อร่อย กินอย่างกันนะมันไม่มีรสเฝื่อน
อร่อยไหม
อร่อยมันใบมันเนี้ยมันจะมีรสเฝื่อนแล้วใช่ไหม
อืม
พอเรามากินกับไอเนี้ยมันจะตัดกันเลย แต่เราก็อย่าใส่ใบเยอะ ถ้าเราใส่ใบเยอะเราก็จะเจอแบบ รสมันฝาดไปไง เดี๋ยวจะกินแบบนี้นะทีนี้รสดั้งเดิม
เขาเน้นไส้ใช่ไหม
ใช่เน้นใช่ นะใจเย็นในปากมันหมดเลย นี่แบบนี้แล้วนะ
ฟินเลย
อร่อยทั้งสองแบบ แต่เราจะถนัดแบบนี้มากกว่า แบบดั้งเดิมอร่อยหอม
อืม
ย้ำนะอย่าใส่ใบเยอะ ถ้าใส่ใบเยอะ มันจะกลายเป็นเมี่ยง
จำ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับ ของฝากจากเมืองเหนือนะคะ นี่คือเมี่ยงเมืองเหนือนะเจ้า ไส้เมี่ยง แบบสมุนไพรแล้วก็แบบดั้งเดิมอร่อยทุก แบบเลยค่ะ แต่ว่ายายปังชอบตัวนี้มาก ถ้าใครชอบคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ปังด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
กดกระดิ่งปิ๊งๆด้วยนะคะสวัสดี